ก็ขอสวัสดีครับ มา ดูตัวอย่าง การเคลื่อนที่แบบวงกลมกันต่อนะครับ อันนี้ครูขึ้นโจทย์ไหมไว้อย่างนี้นะ ก็ อยากให้นักเรียนไป ทำเองก่อนนะ ลองดูว่าทำได้ไหม อาจจะไม่เคย ยกตัวอย่างแบบนี้ไว้ใน ในก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าวัตถุนะผูกวัตถุมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ที่ปลายข้างหนึ่งของสปริงน้ำหนักเบา ซึ่งยาว ศูนย์จุดห้า เมตร ถ้าแกว่งให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ในแนวระดับ ในแนวราบ อันนี้เหมือนกันนะ แนวราบหรือแนวราบเนี่ย พบว่าวัตถุเคลื่อนที่ได้ ยี่สิบ รอบ ในเวลา สิบ วินาที จงหาค่าคงที่ของสปริง ถ้าว่า กี่นิวตันต่อเมตร ให้หาในหน่วยของ นิวตันต่อเมตรด้วยนะ อันนี้คือค่าคงที่สปริงเนี่ยเราจะใช้ตัว K นะครับ เราจะใช้ตัว K อ้าว แล้วจะทำยังไงดีข้อนี้ ซึ่ง ดู โจทย์ โจทย์เขา ให้สปริงค่าเดิมมานะ ค่า ค่าที่ยังไม่ ไม่ได้ ยืดหรือ หรือหดเนี่ย ความยาวปกติของสปริงเนี่ย ศูนย์จุดห้า เมตร ทีนี้ถ้าไปแกว่ง ให้เคลื่อนที่เป็นรัศมี เจ็ด เมตร ศูนย์จุดเจ็ด เมตรเนี่ย นั่นแสดงว่า ระยะยืดของสปริงเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร ตรงนี้ จากประโยคตรงนี้นะ จนมาถึงประโยคนี้ทำให้เรารู้ว่า ระยะยืดของสปริงเนี่ยคือเรียกว่า ตัว x เนี่ยที่เราใช้แทนด้วยตัว x ตรงนี้นะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร นะก็ตัว x เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ลบด้วย ศูนย์จุดห้า เมตร ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร ต่อไปก็ประโยคนี้ครับ วัตถุเคลื่อนที่ได้ ยี่สิบ รอบในเวลา สิบ วินาทีเนี่ย ประโยคนี้บอก จำนวนรอบในเวลาในหนึ่งหน่วยเวลาในเวลา สิบ วินาทีเนี่ย อันนี้ก็จริงๆมันก็คือความถี่ครับ งั้นความถี่ F เท่ากับ ยี่สิบ รอบ อรอบครูก็ใช้ rev นะ revolution rev หารด้วย สิบ วินาที นั่นก็คือ สอง รอบนะต่อวินาทีหรือเรียกว่า สอง เฮิรตซ์จริงๆ หน่วยรอบต่อวินาทีนี่ก็คือหน่วยเดียวกับนะรอบต่อวินาทีมันก็คืออันเดียวกับหนึ่งส่วนวินาทีนั่นแหละนะรอบเราสามารถดึงออกไปได้เลย โจทย์ให้หาว่าค่า k ซึ่งเท่ากับ f ส่วน x ได้ยังไงนะโจทย์ถามว่าแล้วมันจะหามาได้มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ ตอนนี้ตัว x เนี่ยระยะยืดของสปริงเนี่ยเราทราบแล้วก็เหลือแค่ตัวตัวแรงที่กระทำเดี๋ยวมาวาดรูปนิดหนึ่งนะวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม แล้วก็มีสปริงเส้นหนึ่งผูกกับวัตถุเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ให้มันเคลื่อนที่เป็นวงกลม ทีนี้แรงที่กระทำกับวัตถุเนี่ยก็มีแรงเดียวครับก็คือแรงสปริงนะครูก็ขอให้เป็น F ไปเลยแล้วกันหนึ่งตัวนะงั้นเราก็ใช้กฎข้อที่สองของนิวตันนะซิกมา F C เท่ากับ M A C ซิกมา F C F C ตัวนี้ก็คือมาจาก centripetal นะ centripetal force นะก็คือแรงที่อยู่ในแนวรัศมีนั่นเอง มีแรงเดียวก็คือแรงสปริง แล้วก็ M ข้างขวามือก็จะเป็น M เราจะใช้ เอ ซี ในรูปของ V กำลังสองส่วน R หรือ โอเมก้ากำลังสอง R เนี่ยนะเราก็ไปดูข้อมูลที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้ความถี่มา เมื่อโจทย์ให้ความถี่มาเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้โอเมก้ากำลังสอง R เพราะว่าโอเมก้าเนี่ยเท่ากับสอง พาย f นะโอเค อันนี้ขอลบออกเนาะมันจะได้ไม่รกไม่เกะกะก็จะใช้ m โอเมก้ากำลังสอง r แล้วเปลี่ยนโอเมก้าเนี่ยให้อยู่ในรูปของตัวความถี่ครับ ก็เท่ากับ m โอเมก้าก็คือสอง พาย f แล้วอย่าลืมยกกำลังสองซะด้วยนะ แล้วก็ r ก็จากนั้นก็แทนค่าเลย ไม่มีอะไรแล้ว แทนค่า f ก็เท่ากับเอ่อ m โจทย์ให้มานะ m โจทย์ให้มาตรงนี้มวล m ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม สอง พาย อ่ะยกกำลังสองตรงนี้ก็ได้เป็น สี่ พายกำลังสองเนาะ ยกกำลังสองไปเลยก็ได้ตัวนี้ ก็เป็นสี่ พายกำลังสอง f ความถี่ความถี่เขาให้มานะสองเฮิร์ตซ์ก็คือเฮิร์ตซ์ก็คือหนึ่งส่วนวินาที ก็เปลี่ยนเป็นสอง หนึ่งส่วนวินาทีกำลังสองรัศมี r เมื่อกี้เราคำนวณมาได้แล้ว ศูนย์จุดสอง เมตร จับลบกันตรงนี้ได้ ศูนย์ อ้อขอโทษรัศมี r ก็ต้อง ทั้งหมดนะตั้งแต่ศูนย์กลางเอาไปจนถึงวัตถุก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร นะขอขอโทษอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ระยะยืดอ่า ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ก็คิดเลข อืม เอางี้เลยนะ ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า กับ อ่าสองเนี่ยคูณกันได้หนึ่งอ่าอันนี้คูณกันได้หนึ่งก่อน ก็เหลือ อ่า เลขสี่ โอ้รู้พลาดอันนี้ยกกำลังสองเอ๊ะรู้สึกลืมตรงนี้บ่อยจัง เอาใหม่ เอ่อ เอาใหม่ใหม่ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม อ่ะสี่ พายเราเปลี่ยนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะเพราะว่ามันน่าจะมาหารนะตัวนี้ได้ อ่ะยี่สิบสอง ส่วนเจ็ดแต่อย่าลืมว่ามันมีสอง สองเทอม อ้าวเพราะว่าตรงนี้มันยกกำลังสองอยู่ ทีนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ หนึ่งส่วนวินาทีกำลังสองแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ตรงนี้เราหารก่อนเลย เอ่อเอาตัวไหนหารก่อนดี เอา ดูแล้วขยายมาตัวเลขค่อนข้างยากนะก็แบบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวขอโทษทีเอาใหม่ เราเอางี้ เอ่อค่าพายเนี่ย กำลังสองเนี่ยประมาณสิบไปเลยนะครับค่าพายกำลังสองเนี่ยประมาณสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสี่ อ่าหนึ่งส่วนวินาทีกำลังสอง ยกกำลังสองเสร็จตรงนี้ก็ได้เป็น เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร เอา อ่าตรงนี้มันก็จะได้ นะคิดเลขเอางี้ นะตรงนี้ เอาเจ็ดไปคูณสิบนะเราประมาณว่าพายกำลังสองนี่ประมาณสิบเอาเจ็ดคูณสิบก็ได้เจ็ดนะนี่ได้เจ็ด ทีนี้ก็เหลือสี่คูณสี่เป็นสิบหกคูณกับ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ อ่า แปด นะแปด เจ็ด ห้าสิบหก โอเคนะได้ห้าสิบหก นิวตัน เอาไปคิดเลขดีๆนะ เมื่อกี้ลองไป แยกออกมาเสร็จแล้วปรากฏว่ามันยากขึ้น นึกว่ามันจะหารกับ ศูนย์จุดเจ็ด ได้แล้วก็มีตัวหารตัวอื่นอีก อ่ะคราวนี้เราก็ไปสู่เป้าหมายของเราก็คือตัว k k เท่ากับ f ส่วน x เขาให้มาแล้วว่า เราคำนวณได้แล้วว่า f ตอนนี้ห้าสิบหกนิวตันแล้ว x เนี่ยเขาให้มา ตอนที่สปริงยังไม่ยืดเนี่ย ศูนย์จุดห้า เมตรพอยืดแล้วมันก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เมตร แสดงว่าส่วนที่มันยืดเพิ่มขึ้นเนี่ย นะเปลี่ยน เปลี่ยนความยาวไปจากเดิมเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตร ก็ห้าร้อยหกสิบส่วนสองหรือสองร้อยแปดสิบ นิวตันต่อเมตร ก็ น่าจะพอได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปกันครับ เขาบอกว่าเหรียญวางอยู่ที่ระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรจากศูนย์กลางของแผ่นเสียงนะจากศูนย์กลางแผ่นเสียง ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างเหรียญและแผ่นเสียงเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า จงหาจำนวนรอบมากที่สุดในหนึ่งวินาทีที่แผ่นเสียงหมุนแล้วเหรียญยังคงนิ่งอยู่ เมื่อเทียบกับแผ่นเสียง เขาก็ให้ นะ เขาก็ให้ข้อมูลมาว่ามี มีเหรียญวางอยู่ที่ระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรจากศูนย์กลางตรงนี้ก็คือบอก อ่า รัศมีการเคลื่อนที่ของเหรียญมาให้นะ ก็คือเราจะแทนด้วยตัว R แล้วก็ให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตมาก็คือ mu s เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า จงหาจำนวนรอบมากที่สุดในหนึ่งวินาที นั่นก็คือหาแรงเสียดทานสถิต อ่า ขอโทษโทษหาความถี่ หาความถี่ ความถี่สูงสุดนะ เอ่อ อันนี้ อ่า F maximum แล้วกัน ที่แผ่นเสียงหมุนแล้วเหรียญยังคงนิ่งเมื่อ อ่า เทียบกับแผ่นเสียง เราก็มาดู อ่า เป็นแผ่นเสียงนะ กลมๆแผ่นหนึ่ง แล้วก็มีเหรียญนะ จุดศูนย์กลางอยู่อาจจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วมีเหรียญ เหรียญหนึ่งไปวางอยู่ อันนี้คือมองจากด้านบนลงมา ระยะตรงนี้มันก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นระยะ อ่า ที่เหรียญเคลื่อนที่เป็นวงกลมไปรอบๆศูนย์กลางนะ ถ้าเรามองมาจากด้านข้างเราจะเห็นอะไรบ้าง เราให้ตาเราอยู่ในระนาบเดียวกับระนาบของแผ่นเสียง เราก็จะเห็นแผ่นเสียงแบนๆนะ แผ่นเสียงแบนๆ แล้วก็มีเหรียญวางอยู่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ อ่า เราก็เขียนเส้นขึ้นมานิดนึงว่านี่คือแกน แกนหมุนนะ แกนหมุนนะเหรียญก็อาจจะเคลื่อนที่ในแนวอย่างนี้นะ เคลื่อนที่ในแนววงกลมนะ วงกลม จริงๆถ้าเรามอง มองจากด้านข้างไปมันก็จะเห็นแค่ แค่ อ่า วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะ คราวนี้เราก็มาเขียนแรงที่กระทำกับเหรียญนะครับ ก็จะมีแรง อ่า ที่ต้านเอาไว้ไม่ให้ ไม่ให้เหรียญมันหลุดออกไปจากแผ่นเสียงนี่หรือว่าดึงเอาไว้นะ ตรงนี้บังเอิญโจทย์ไปถามหาแรงเสียดทานสถิตสูงสุด อ่า ขอโทษ โจทย์ไปถามหาจำนวน อ่า รอบที่มากที่สุด แต่ว่าแรงเสียดตอนนั้นน่ะต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด อันนี้ครูก็พยายามจะหลบนะ ปกติแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนี่เราก็จะใช้ตัวนี้เนาะ และเดี๋ยวความถี่สูงสุดเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ อันนี้ก็นักเรียนงงหรือเปล่านะ ถ้าเป็นแรงเนี่ยกูจะมีตัว ตัว S ตัวนี้เข้ามาด้วย หรือเรา เรา เราเปลี่ยนเลยก็ได้สัญลักษณ์เราหลบ หลบเราใช้เป็นตัว F ใหญ่ซะนะ ตัว F ใหญ่ F S maximum เพราะโจทย์ถามหา อ่า โจทย์ถามหาจำนวนรอบมากสุดแสดงว่าตอนนั้นต้องเกิดแรงเสียดทานสถิตสูงสุดแล้วนะ เพราะถ้ามากกว่านั้นอีกมันก็จะ ถลายแล้วก็หลุดออก นอกแผ่นเสียงไป มีแรงอื่นอีกไหมก็จะมีแรงที่เป็น แรงกระทำในแนวดิ่งนะก็จะมี แรงที่จานแผ่นเสียงเนี่ย ดันเอาไว้ไม่ให้ตกลงมาอันนี้ก็เป็นให้เป็น normal force นะแล้วก็ตรงนี้ก็ มีแรงที่ดึงลงมา เอ็ม จี โอเคก็จะมี ก็จะมี แรงกระทำเท่านี้ เราก็ต้องตั้งแกนอย่างนี้แกนหนึ่งชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางครับ ต้องตั้งแกนให้แกนหนึ่งชี้เข้าหาจุดศูนย์กลาง แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งแกนชี้เข้าหาจุดศูนย์กลาง ดังนั้นอีกแกนต้องตั้งฉากเราก็ไม่ต้องแยกองค์ประกอบเวกเตอร์ใดๆแล้วนะอันนี้ก็มาใช้กฎของนิวตันได้เลยซิกมา เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม เอ ซี นะจากตัวนี้นะ ซิกมา เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คือแรงสู่ศูนย์กลางแรงในแนวรัศมีนั่นเองเท่ากับ เอ็ม เอ ซี มีแรงเดียวครับที่ชี้เข้าหาศูนย์กลางก็คือแรงอันนี้ นะมีแรงเดียวเลย งั้นก็ใส่ไปเลย F S maximum ก็เท่ากับ M โจทย์ถามหาจำนวนรอบมากที่สุดหรือไปเกี่ยวข้องกับความถี่ ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้ โอเมก้ากำลังสอง อาร์ เนาะ โอเมก้า กำลังสอง อาร์ ด้านซ้ายมือนักเรียนสามารถเปลี่ยนจาก แรงเสียดทานสถิตสูงสุดให้อยู่ในรูปของมิว S คูณ N ต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดด้วยนะถึงจะจับเท่ากับมิว S คูณ N ได้ไม่อย่างนั้นทำไม่ได้นะทำไปแล้วผิดนะ ค่าเดียวเลยที่จะไปเท่ากับตัวนี้ก็คือตอนที่มันสูงสุด อันนี้ก็เท่ากับ M เปลี่ยนโอเมก้าเป็นสอง พาย F ยกกำลังสองแล้วคูณด้วยตัว R ตัว R โจทย์บอกมาให้เนาะตรงนี้รัศมีการเคลื่อนที่นะยี่สิบเซนติเมตรนะตรงเนี้ยยี่สิบเซนติเมตร โจทย์ให้มา อืม ตัวแรงเสียดทานเนี่ยนะตอนตอนนี้เป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะอ่าขออ่าขอโทษความถี่เนี่ยความถี่สูงสุดที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยครูก็ให้ ให้ใช้ตัว F ไปเลยแล้วกันนะขอเป็นเป็นความถี่ต้องระวัดระมัดระวังนิดนึงนะอ่าตัว ตัวแปรเนี่ยมันจะไปซ้ำๆกันนั้นนักเรียนก็ให้ให้ทำความเข้าใจด้วยว่าในข้อนั้นนะตัวแปรนั้นครูหมายถึงอะไร นะ ก็ตรงนี้เราจะเห็นว่า ตอนนี้ เราติดตัว normal force n อยู่แต่เนื่องจากว่าสมดุลในแนวดิ่งเนี่ยนะ ให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็สมดุลในแนวดิ่ง สมดุล เหรียญเนี่ยอยู่ในสมดุลใน ในแนวดิ่งนะ นะสมดุลในแนวดิ่งนี่ก็คือซิกมา fy นะครูก็ให้ถ้าให้ตรงนี้เป็นแกน y ก็ซิกมา fy เป็นศูนย์ n ลบ mg เท่ากับศูนย์งั้น n เท่ากับ mg ก็นักเรียนสามารถทำให้อยู่ในรูปของไอไอเขียนแบบ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงได้เลย n เท่ากับ mg ก็ไปแทนในหนึ่งนะ ให้เป็นสมการที่สองแทน สอง ลงในหนึ่งดังนั้นตัว mg ก็จะเข้าไปแทนที่ตรงนี้ ก็ เปลี่ยนตัว n เป็น mg นะ mu s คูณ n ก็เป็น mg เท่ากับ m ยกกำลังสองเลยตรงนี้ก็จะเป็นสี่พายกำลังสอง f กำลังสองแล้วก็ r ตัว m ก็หารกันไปมวลหารกันไป จัดรูปใหม่ครับจัดรูปก็จะได้ว่า f กำลังสองเท่ากับ mu s คูณ g แล้วที่เหลือก็ที่คูณอยู่กับ f กำลังสองก็เอาไปหารกับ mu mu g เนาะก็เป็นสี่พายกำลังสอง r ถ้าเราใส่รูทนะข้างซ้ายก็เรียนเลย f ใส่รูทข้างขวา ตัวที่ดึงออกนอกรูทได้เนี่ย ก็คือตัวสี่พายกำลังสองเนี่ย mu s คูณ g สี่พายกำลังสอง r เราจะพบว่าไอตัวสี่พายกำลังสองตัวนี้ดึงออกนอกรูทไปได้นะก็จะเหลือหนึ่งส่วน สองพายอ่าถูกแล้วแหละหนึ่งส่วนสองพาย ที่เหลือก็เป็นรูท mu s g แล้วก็คูณด้วยอาหารด้วย r แทนค่าเลย นะครับ ก็ หนึ่งส่วนสองพาย ตรงนี้ก็ square root mu s เขาให้มา ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะหน่วยไม่มีนะค่า mu ค่า g เนี่ยขอใช้เป็น สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วกันนะครับ แล้วก็รัศมีการเคลื่อนที่โจทย์ให้มา ยี่สิบ เซนติเมตรนะ โจทย์ให้มา ยี่สิบ เซนติเมตร ก็เราก็ใส่ไว้ในรูปแล้วด้วย โจทย์ให้ ยี่สิบ เซนติเมตร ก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเอง เพราะถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรเนี่ยมันจะหารกับหน่วยนี้ไม่ได้ หน่วยตรงนี้ก็หารกันนะ หน่วยตรงนี้ก็หารกันก็เหลือหน่วยเป็นหนึ่งส่วนวินาทีกำลังสอง เอาคิดเลขคิดเลข ตรงนี้ได้เอาคูณกันได้เป็นหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ส่วน ศูนย์จุดสอง นะ ก็เอา สิบ คูณบนคูณล่างอีกทีหนึ่งก็ได้เป็น สิบสองจุดห้า ส่วน สอง ก็ได้เป็น หกจุดสองห้า ลองไปคิดดูนะ ช้าๆนะ ลองไปคิดเลขเอง หนึ่งส่วนสองพาย ข้างใน square root ก็จะเป็น อ่า หกจุดสองห้า หน่วยก็จะเป็น หนึ่งส่วนวินาทีกำลังสอง ซึ่งเป็นหน่วยของความถี่ อืม ตรงนี้ ยี่สิบห้ากำลังสอง ก็ หกร้อยยี่สิบห้า เนาะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สองจุดห้า นะ ถอดรูทออกมาแล้ว ก็จะได้เป็น สองจุดห้า ส่วนสองพาย ตัวพายไม่สวยเลย ยี่สิบห้า ก็หน่วยก็เป็นวินาทีนะ หนึ่งส่วนวินาที หนึ่งส่วนวินาทีหรือเฮิร์ตซ์ ตัวเลขก็ยัง ยังดูไม่ได้ ได้ ไม่ได้ดีขึ้นนะ มันมีค่าพายหารอยู่ด้วยนะ ค่าพายก็ เราจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็คงไม่ง่าย ไม่ต่างกัน อันนี้ก็ เราไปคิดเลขดูนะ อาจจะต้องอาศัยเครื่องคิดเลขจิ้มเอานะ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนะ ศูนย์จุดสี่ นะ หน่วยก็จะเป็นเฮิร์ตซ์ สำหรับวิดีโอนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่ามีเวลาเท่านี้ ก็เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมใน ในวิดีโอหน้า ก็ทำไปก่อนล่วงหน้าก็ได้ครับ ก็ได้แนวคิดแล้วนะ เรื่องโจทย์ข้อถัดไปเนี่ย ที่วางแผนเอาไว้ก็คือเป็นเรื่องของเหรียญ อ่า หรือวัตถุไปวางบน บนจานหมุน ก็เหมือนเดิมนะ ลองไปลองไปดูนะ ลองไปดูว่าในกรณีที่เป็นวัตถุวางบนจานหมุนเนี่ย เรา เราทำได้ไหม ตรงนี้รอบต่อนาทีนะ revolution per minute นะ หรือบางคนก็จะใช้เป็น อาร์ พี เอ็ม ลองลองไปทำดูก่อนนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวก็จะมาพูดกันในตัวอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ